หลายคนนะคะสงสัยมากเลยว่า เฮ้ย เปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ยแบบว่า จะสามารถที่จะพลิกชีวิตได้ไหม ทำให้เรารวยไหม หรือว่าทำให้เราแบบสมหวังในความรักหรือเปล่า หรือว่าแบบทำให้การงานการเงินเราดีขึ้นหรือเปล่า ซึ่งจะบอกว่า ถ้าเราไปคาดหวังในเรื่องแบบนั้นมากเกินไปเนี่ย มันจะอาจทำให้เราผิดหวังได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเบอร์โทรเนี่ยที่เราดูเนี่ยมันบอกนิสัยบอกพฤติกรรมมากกว่า ทีนี้เราจะอธิบายในเชิงความเป็นจริงและจิตวิทยาผสมกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนแบบเชื่อในหลักเหตุและผลนะคะ ก็คือว่า จากที่เราทำนายคนหลายๆคนเนี่ย เราจะบอกถึงพฤติกรรม กับความคิดกับความรู้สึกเป็นส่วนใหญ่ถูกไหม เช่น คนนี้ใจร้อนนะ คนนี้อาจจะปากเสียนะ คนนี้อาจจะพูดแรงนะ คือเวลาเราทำนายคนเนี่ย ไม่ได้บอกเลยว่าคนนี้อ่ะรวย คนนี้จนถูกไหม ไม่ได้บอกเลยว่าคนนี้ happy ในความรักหรือไม่ happy ในความรักถูกไหม เราทำนายคน จากเบอร์โทรศัพท์คนแต่ละคนเนี่ย เราบอกพฤติกรรมความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้น อืม ซึ่ง ถ้าตามหลักเหตุและผลและจิตวิทยา ถ้าสมมติว่าคนหนึ่งมีเบอร์ ที่แบบเครียดมากเป็นทุกข์ อืม ถามว่าเรื่องความรักดีไหม ตามจิตวิทยาแล้วคนที่เครียด คนที่เป็นทุกข์ คนที่เป็นพลังงานลบเนี่ย คนรอบข้างก็จะไม่ค่อยชอบถูกไหม อันเนี้ยเป็นเรื่องหลักเหตุและผลแล้วนะ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ถูกปะ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่า พอเราไปอยู่ใกล้คนที่เครียด คนที่ไม่ยิ้ม คนที่เก็บกด คนคนนั้นถามว่าเขามีเสน่ห์หรือเปล่า ก็ไม่มีถูกไหม แค่เห็นหน้าก็โอ้บึ้งตึงละ คนรอบข้างหรือว่าคนอื่นๆเห็นเขาก็รู้สึกหมดพลัง หมดทุกข์ เอ้ย หมดพลังเป็นทุกข์ถูกไหม แล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่มีเสน่ห์ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ฉะนั้นคนแบบนี้ถามว่า เขาจะสามารถแบบ ทำงานได้ดีไหม อืม เขาอาจจะทำงานได้ดีนะ ถ้าเกิดเขามีความรับผิดชอบ แต่ถามว่าความสุขในชีวิตเขาอะโอเคหรือเปล่า อืม หรือคนที่เครียดมากๆเนี่ย จะทำงานได้การเงินจะหาเงินได้คล่องไหม ถ้าตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ย คนที่เครียดมากๆ คนที่มีความทุกข์มากๆ ความคิดไม่สร้างสรรค์อยู่แล้วถูกไหมคะ ฉะนั้นคนที่ความคิดไม่สร้างสรรค์เหตุและผลมันมีอยู่แล้ว ตามจิตวิทยาคนที่ความคิดไม่สร้างสรรค์ก็ไม่สามารถที่จะทำงานออกมาดีได้ หรือทำเงินให้มากขึ้นกว่าเดิมได้ เพราะเขาเครียดอะ เขาเป็นทุกข์ ถูกไหม ในทางเดียวกันอีกหลักเหตุผลหนึ่ง คนที่อารมณ์รุนแรงใจร้อนนะคะ แล้วก็คนที่อาจจะ มีพฤติกรรมปากเสียอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคนแบบนี้มีเสน่ห์ไหม มันไม่อยู่แล้วแหละ ถูกไหม คนรอบข้างใครจะไปอยู่ด้วยได้ คนอื่นใครจะชอบคุณชอบคุณปะคนคุณชอบคนปากเสียไหมล่ะ คุณชอบคนใจร้อนไหมล่ะ เออ อยู่ดีๆขับรถมาจะเฉี่ยวคุณอย่างเงี้ย คุณชอบปะล่ะ เนี่ยสร้างศัตรู ฉะนั้นเมื่อคุณไปเปลี่ยนเอาเลขร้อนแล้วก็เอาเลขเย็นใส่ปุ๊บ ทำไมแม่หมอถึงบอกว่าอ่ะคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นเพราะอะไร คนใจเย็นใครก็ชอบอะไปไหนก็ยิ้มให้คน ไปไหนก็คิดดีคิดบวก มันเป็นไปได้อยู่แล้วที่จะดึงดูดคนเข้ามา เพราะว่าตามหลักจิตวิทยาตามหลักเหตุและผลแล้วคือ มันเปลี่ยนความรู้สึกเราอะมันเปลี่ยนความคิดเรา เราอาจจะเคยคิดลบ คนที่คิดลบ ก็คืออาจจะชอบคิดว่าคนนั้นคนนี้จะทำไม่ดีใส่ตัวเอง คนนั้นคนนี้จะทำนั่นทำนี่ใส่ตัวเอง ทั้งที่เขายังไม่ทำอะไรเลย เออ นั่นแหละ พอเขาแบบคิดลบ เขาเลยมีพฤติกรรมที่แบบว่าแสดงออกในทางใจร้อนปากเสีย ฉะนั้นมันก็ลดเสน่ห์เขา ฉะนั้นพอเราเอาเบอร์ที่เป็นเบอร์พลังงานบวกไปเนี่ย รับรองว่าเขาเนี่ยความคิดอะไรมันจะความกระตุ้นเขาจะเปลี่ยนไปหมดเลย เนี่ยก็คือเบอร์เนี่ยมันเปลี่ยนพฤติกรรมเรา แล้วถามว่า เอ้า แล้วทำไมบางคนเปลี่ยนเบอร์แล้วรวยบางคนแล้วไม่รวย ก็อธิบายตามหลักจิตวิทยาก็คือว่า เออ คนอะสมมุติว่าเบอร์นี้เฉื่อยอะมีบางคนเป็นเลขดีนะ แต่เฉื่อยชาช้าคิดเยอะ เออ พอเขาไปเปลี่ยนเอาเลขเงินเข้าไปปั๊บ เป็นเลขเงิน เป็นเลขกระตุ้นกระตือรือร้น แล้วชีวิตเขาเปลี่ยนเลย เพราะอะไร หนึ่ง เขาเลือกเบอร์เหมาะสมกับตัวเอง สอง เขาเลือกเบอร์ที่แบบมีความสมดุลดี เขาเอาเบอร์เฉื่อย เบอร์คิดเยอะแต่ไม่ทำเนี่ยออก แล้วเขาไปเอาเลข take action เข้าไป เลขที่เอ่อเริ่มมีการลงมือทำเนี่ย เข้าไปใส่ในเลขนั้นปั๊บ เขากลายเป็นคนกระตือรือร้นหาทาง หาทางออก หาช่องทาง นี่ไง ชีวิตเขาก็เลยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มันมีหลักเหตุและผลรองรับเสมอนะคะ แต่ละอย่างไม่อยากให้ทุกคนไปคิดว่าแบบว่า เฮ้ย เปลี่ยนเบอร์แล้วต้องรวย เปลี่ยนเบอร์แล้วต้องแบบงานเข้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ทำอะไร เออ แต่จะให้ทุกคนคิดแค่ว่าเปลี่ยนเบอร์ ถ้าทุกคนมีพลังงานลบอยู่ แล้วเปลี่ยนเป็นเบอร์พลังงานบวก เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนพฤติกรรม รับรองชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน ใช่ไหม ไม่รู้เปลี่ยนเรื่องไหนแหละ แต่มันต้องเปลี่ยนแน่นอน ตรรกะความคิด เอ่อ การเข้าสังคม วิธีการพูด การคุย มันเปลี่ยนขึ้นแน่นอน แล้วคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า สมมติเบอร์คนนี้เป็นคนขี้อาย ไม่มั่นใจในตัวเองเนาะ เบอร์มันเป็นพลังงานแบบนั้นเนาะ แล้วคุณไปใส่เลขมั่นใจเข้าไปปุ๊บ คุณกลายเป็นคนที่อาชอบออกสังคม ชอบเจอคนกล้าคุยกับคนมากขึ้น มันทำให้โอกาสในชีวิตของคุณนะดีขึ้น ถูกไหม การเงินก็ดีขึ้น การงานก็ดีขึ้น เพราะอะไร การงานการเงินมันมากับคน ถ้าเรายิ่งเข้าคนเป็นน่ะ เรายิ่งมีโอกาสในหลายๆมิติ เวลาเราจะทำอะไรเราต้องเชื่อมต่อกับผู้คนนะคะ ทำอะไรเราทำคนเดียวไม่ได้นะทุกคน เงินอยู่กับคนนะ เงินอยู่กับคนจำไว้นะคะ ยิ่งรู้จัก สื่อสารกับคนมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีโอกาสในการหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นถ้าอยากเลือกเบอร์เกี่ยวกับการเงินเนี่ย ต้องเป็นเลขเกี่ยวกับเสน่ห์โดยตรง เกี่ยวกับเลขที่ต้องสื่อสารกับคนให้เก่ง อันเนี้ยจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีเงินที่เพิ่มมากขึ้น มีงานที่เพิ่มมากขึ้น มันมีความเป็นไปได้ถูกไหมคะ มันไม่ใช่ เราไม่ได้ เราไม่ได้อยากจะอธิบายแบบว่างมงาย หรือว่าให้ไปคิดในทางที่แบบ จับต้องไม่ได้ขนาดนั้น เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องของพลังงาน มันอธิบายแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าใจมันได้ อืม อยากให้เข้าใจแบบนี้มากกว่า ไม่อยากจะให้เข้าใจว่า เออ อีกเรื่องนึงก็คือเบอร์สามารถทำให้สุขภาพดีหรือแย่ได้ไหม ไม่ค่ะ สุขภาพดีหรือแย่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเรา ขอให้ฟังให้จบนะ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเรา ไม่ว่าเราจะใช้เบอร์ดีแค่ไหน แต่ถ้าเรากินไม่เลือกนอนไม่เป็นเวลา หรือไม่รู้จักพักผ่อน เราใช้เบอร์ดีแค่ไหนสุขภาพเราก็แย่ค่ะ เราจะไปใช้เบอร์ธรรมะธรรมโมสุขภาพเราก็แย่ค่ะ อันนี้ คือให้ให้ให้คิดตามความเป็นจริงเนาะ แต่ ต้องบอกว่า คนที่มีเบอร์แห่งความคิดเยอะๆ คนที่เครียด คนที่เป็นทุกข์ คนที่อารมณ์ร้อน ตามหลักเหตุและผล คนที่เป็นคนนิสัยพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ ป่วยง่ายกว่าคนที่เขาอารมณ์ดีคิดบวก รู้จักพักผ่อนถูกไหมคะ เพราะคนคิดมากเครียดใจร้อนเนี่ย หลับก็ยาก กินก็ไม่เป็นเวลา ธาตุก็ไม่ปกติ ถูกไหม เป็นไปได้ที่เขาจะสุขภาพแย่ คนที่มีพลังงานความเครียด ส่วนคนที่มีพลังงานความอารมณ์ดี เลขที่แบบบอกว่าคนนี้อารมณ์ดี เอ่อ รู้จักพักผ่อนหย่อนกาย เป็นคนที่นอนหลับง่าย ถ้าเขามีเลขพวกนี้ มันเป็นไปได้ที่เขาจะสุขภาพดี เราให้มองถึงเรื่องความเป็นไปได้และด้านความเป็นจริงตามหลักจิตวิทยาและเหตุและผลนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ